ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้พี่น้อง พามาดู ทุ่งนาที่แห้งแล้งพี่น้อง วันนี้ก็วันที่ 2 กันยายนแล้วเนาะ วันที่ 2 กันยายนแล้วก็ยังไม่มีน้ำเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีน้ำเหมือนเดิม ก็ดูเอาสภาพข้าวก็ จินตนาการข้างหน้าถ้าไม่มีน้ำอีกเดือน 2 เดือนก็ เรียบร้อยพี่น้องเพราะว่า วันนี้ก็วันที่ 2 กันยาแล้วเนาะ ก็ ข้าวก็ หลายพื้นที่ก็เริ่มจะกลม หลายพื้นที่ก็ส่วนอีสานตอนล่าง เขาข่าวว่าฝนจะเข้าก็มิดซ้อยม้อยพี่น้องเอ้ยดูท้องฟ้าก็มีแต่เมฆ แต่ว่าบ่มีฝนพี่น้อง ก็ มี FC ถามมาพี่น้องเรื่องปุ๋ยรับรวง ว่า ทำไม บางช่องเขานี่ บางช่องเขาบอกว่า ปุ๋ยรับรวงนี่ให้ใส่ตอนที่รวงข้าวให้ใส่ตอนที่ต้นข้าวนะมีรวงข้าวอ่อนๆแต่ทำไม สูตรของผมเนี่ย ผมบอกว่าให้ใส่ก่อนที่ต้นข้าวจะมีรวงข้าวอ่อนๆแม่นบ่ มันคือบ่คือกันเพิ่นว่า ก็คือว่าเนาะสูตรไผสูตรมันสูตรใครสูตรมัน แต่คือสูตรของผมนี่ ผมจะแนะนำให้พี่น้อง ใส่ก่อนที่ต้นข้าวจะมีรวงเล็กๆใส่ก่อนต้นข้าวจะมีรวงข้าว แต่ว่าต้นข้าวจะต้องกลม ก็คือผมอยากให้พี่น้อง จินตนาการดูพี่น้องจินตนาการดูเพราะว่าสูตรของผมนี่ผมแนะนำ ให้ใส่ปุ๋ยรับรวงตอนที่ต้นข้าวกลม และก็ยังไม่มีรวงยังไม่มีรวงข้าวอยู่ข้างใน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า FC ไปดูที่ไหนมาบอกว่าเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงนี่จะต้องใส่ตอนที่ ไอ้ต้นข้าวเนี่ยมีรวงเล็กๆข้างในแล้ว เพิ่นว่าถึงจะใส่ปุ๋ยรับรวงแต่สำหรับผมนี่ ผมไม่แนะนำอย่างนั้นพี่น้อง ผมแนะนำให้พี่น้องใส่ตอนที่ต้นข้าวกลม และ ยังไม่มีรวงเล็กๆข้างใน ยังไม่มีรวงข้างในอะไร ถ้าใส่ได้นี่คือใส่ในช่วงที่ ต้นข้าวกลมและมีไอ้เปลวเทียนเขาเอิ้นว่าระยะเปลวเทียนระยะไอ้เอิ้นว่ายังไม่มีรวงหรอกแต่เป็นระยะเปลวเทียน คือใส่เลยมันจะเหมาะ คือเป็นอย่างผมจึงแนะนำ ให้ใส่ตอนที่ต้นข้าวยังไม่มีรวง คือผมอยากให้พี่น้องนี่ผมอยากให้พี่น้องจินตนาการดูพี่น้องจินตนาการดูว่า สมมุตินะ เราอยากได้บ้านหลังใหญ่ เราอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย เราต้องทำยังไงก่อน เราก็ต้องตอกเสาเข็ม แม่นบ่ ตอกเสาเข็มให้มันใหญ่ๆก่อน กว้างๆก่อน เคลียร์พื้นที่ให้มันใหญ่ก่อน แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนรวงข้าวหรือว่าต้นข้าวนี่แหละพี่น้อง เราก็จะต้องใส่ก่อนที่มันจะสร้างรวงอ่อน แม่นบ่ ต้องใส่ก่อน เพื่ออะไร ก็เพื่อเป็นพื้นฐานไงพี่น้อง เพื่อเป็นพื้นฐาน เพื่อเป็นพื้นฐาน ให้เขาเอิ้นว่าหยัง ให้สารอาหารหรือว่าต้นข้าวมันเยอะ มันได้ต้นใหญ่ ต้นอุดมสมบูรณ์ ใส่เพื่อเป็นพื้นฐานก่อน แม่นบ่ เหมือนกันกับเราสร้างบ้านแล้วเนี่ย คือเราเหมือนกันว่า ถ้าเราสร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปขยายทีหลังเนี่ย พี่น้องคิดว่ามันทำได้ไหมล่ะ มันก็ทำยาก แม่นบ่ มันทำยาก เพราะอะไร เพราะพื้นฐานหรือว่าพื้นที่มันแคบอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างเราปลูกบ้านเล็กหลังเล็กๆไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปบอกว่า โอ้ ให้ขยายใหญ่ๆ มันก็เป็นไปได้ยาก แม่นบ่ เพราะด้วยอะไร เพราะด้วยพื้นที่ไงพี่น้อง เพราะด้วยพื้นที่ไง พื้นที่ของเรามันแคบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเราสร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วน่ะ แม่นบ่ มันก็เหมือนกันกับต้นข้าวเนี่ยพี่น้อง คือข้าวมันเป็นรวงเล็กๆแล้วน่ะ คือว่าง่ายๆคือมันได้สร้างไปแล้วน่ะ แล้วเราจะมาใส่ตอนที่รวงมันเล็กๆแล้วเนี่ย มันก็ช้าจนเกินไปแม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นฐานมันเล็กแล้วอะ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้พี่น้องจินตนาการดูว่า เราอยากได้รวงข้าวใหญ่เนี่ย เราก็จะต้องใส่ก่อนที่มันจะเป็นรวงเล็กๆพี่น้อง เพื่ออะไร เพื่อให้ต้นข้าวมันเนี่ยมีพื้นฐาน มีพื้นฐานต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์แข็งแรงก่อน แม่นบ่ เหมือนกันกับเหมือนที่ผมบอกว่า เราอยากให้ต้นข้าวมันใหญ่ อยากให้รวงข้าวมันใหญ่ พื้นฐานมันก็ต้องมาจากต้นข้าวซะก่อน แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ผมจึงแนะนำ ผมจึงบอกพี่น้องเสมอว่า ใส่ปุ๋ยรับรวง ต้องใส่ตอนที่ช่วงต้นข้าวกลม และยังไม่มีรวงอ่อน มันสิดีพี่น้อง แต่ก็คือว่าเนาะ คือความคิดคนเฮามันก็บ่คือกัน ความคิดคนเรามันก็บ่คือกัน จินตนาการของเรามันก็บ่คือกัน แต่คือผมไม่ได้จินตนาการพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องทดลองเบิ่งเลยก็ได้ ทดลองดูเลยก็ได้ แปลงนี้ใส่ตอนต้นข้าวกลม ยังไม่มีรวงอ่อน ถัดมาอีกแปลงหนึ่ง ใส่ตอนที่ต้นข้าวมันมีรวงอ่อนอยู่ข้างในแล้ว แล้วพี่น้องอันนั้นเบิ่ง แล้วพี่น้องก็ตอนเก็บเกี่ยว พี่น้องก็ลองมาเปรียบเทียบดูว่าอันไหนมันได้เยอะกว่ากัน <coughs> คือ ผมอยากอธิบายให้พี่น้องฟังอย่างนี้ คือมันสร้างรวงอ่อนแล้วน่ะ ก็เท่ากับว่า มันได้สร้างเมล็ดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะไปเพิ่มเมล็ดมันขึ้นมา มันก็เห็นผลน้อยแล้วพี่น้อง แต่ตรงกันข้าม ถ้าต้นข้าวมันยังไม่มีเมล็ดเนี่ย มันยังไม่มีเมล็ดเนี่ย แล้วเราไปสร้างพื้นฐานสารอาหารให้มันเยอะๆเนี่ย มันก็ต้องสร้างเมล็ดเยอะแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า พื้นฐานมันอุดมสมบูรณ์ไงพี่น้อง สารอาหารมันเยอะไง แต่ถ้ามันมีรวงอ่อนแล้ว แล้วเราไปใส่ปุ๋ยรับรวง ผมว่ามันช้าจนเกินไป มันช้าเกินไปแล้ว เพราะว่าอย่างเราต้องจินตนาการไปด้วยว่า สารอาหารแต่ละตัวไม่ใช่เราใส่ไปปุ๊บ ไม่ใช่เราใส่ไปวันนี้ปุ๊บ มันจะได้กินวันนี้นะพี่น้อง มันต้องไปเลทไปอีก 3 วัน 4 วัน 5 วัน 7 วัน แม่นบ่ บางทีอาทิตย์ 2 อาทิตย์น่ะ มันถึงจะได้กิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงแนะนำให้พี่น้องเนี่ย พยายามใส่ตอนที่ยังไม่มีรวงอ่อนพี่น้อง เพื่ออะไร เราก็ต้องเหมือนที่ผมบอกคือเวลาเฮ็ดนา เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องมองหลายๆมิติ มองหลายๆระยะ แม่นบ่ เหมือนที่ผมบอกบางทีน่ะ ใส่บอกว่าให้รอตอนข้าวกลม ถ้ามันไปกลมเดือนตุลาล่ะ ถ้ามันไปเป็นรวงอ่อนเดือนตุลาล่ะ แล้วเราไปใส่ แล้วกลางเดือนตุลา ข้าวถอนรวงเงี้ย พี่น้องต้องดูระยะ ดูหลายๆมิติ ดูหลายๆระยะพี่น้อง ให้จินตนาการดูอะ ว่า เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ย มันจะทันไหม แม่นบ่ เพราะปุ๋ยแต่ละชนิดมันก็เดินทาง ระยะเวลาเดินทางมันก็ต่างกันพี่น้อง ต้องมองหลายๆมิติ มองหลายๆมุมมอง พยายามยืดหยุ่นพี่น้อง คืออย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อมาก แต่เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เหมือนสมมุติที่ผมบอกเนี่ย ที่ผมพูดเนี่ย คือไม่ต้องเชื่อผมหรอก แต่ผมให้พี่น้องเนี่ยคิดวิเคราะห์ตาม วิเคราะห์ตามว่า เหมือนกันเราอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันใหญ่ซะก่อน แม่นบ่ ก็เหมือนกันเนี่ย เราอยากได้รวงข้าวที่ใหญ่เนี่ย เราก็ต้อง ใส่ก่อนที่มันจะผลิตรวงข้าว แม่นบ่ แต่ถ้ามันผลิตรวงข้าวเล็กๆออกมาแล้วเนี่ย แล้วเราไปใส่เนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่ามันจะได้รวงข้าวเยอะไหม มันจะช้าไปไหมล่ะ ให้พี่น้องจินตนาการมุมนี้ดู ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ให้ไปลองเบิ่งก็ได้ ลองเบิ่ง แล้วต้นข้าวมันจะบอกเอง ผลผลิตมันสิบอกเองพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย มาชี้แจงแถลงไข ขอบคุณสำหรับการติดตามและกดไลค์กดแชร์พี่น้อง คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ส่ำนี่ล่ะ